ไอ้โมลี่โดนหมด ถ้าถ้าขยับอีกนิดนึงตายหาหมดเลย
Down. Attacker spawn.
ทำไมชื่อโมค่าเกมนะ
เกมมันพุ่งไปตรงนั้นพอดี แต่สวยนะ ถ้าขยับ
One enemy remaining.
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูยืนเปิดแบบอยู่ที่บ้านเนี่ย
ทำไมกูโดนในเสียไปร้อยแปดสิบสามมันไม่ตายวะ
Switching sides.
ดูอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ของ
ยิงไม่โดน
Last player standing.
ให้อย่างเดียวที
Concealment.
เอาเว้ยเอาเว้ยตรงนี้สเต็ปพริ้ว
ชาร์จฟอร์ม
One enemy remaining.
เฮ้ย
เออเออไอ้นั่นวิ่งมาตาย
Got a target pulling them in.
ไม่มีใครช่วย
Well divided.
ชีวิตไม่มีอะไรมากมายกว่าการเช็คและถูกเช็ค
ยิงไม่ได้อะยิงมือ
ไม่ได้
I killed them.
อยู่ตรงเนี้ย
โอ้ย มันก็ได้ยินเสียงอยู่นิดนึงไม่ใช่เหรอข้างกำแพง
I'm blocking vision.
มีอีกนะ
ปกติถ้าแนบๆจะได้ยิน โอ้ย
โอ้ยกูว่าแล้ว
โอเคเฮ้ยมีคนพยายามวิ่งเป็นโรคจิตเลย
My turn. I need obscuring vision. Last player standing.
ไม่น่าเป้าหัว
Got attack concussing him.
ทำอะไรกันเนี่ย
ก็ยืนอยู่ตรงนั้น
มึนมึนจัง
Enemy remaining.
เอาถึงเวลาโชว์เอ็ดแล้ว
Pulling them in. Spike
สองตัวสองตัวเมนสองตัว
Got it blocking vision. Last player standing.
เจ็ดสิบแปดไป
You dead.
ไวเปอร์โลที่
One enemy remaining. Too easy.
สวย
เอาหัวมาหม่ง
Hey people, come on now.
มีมีมีช่วยได้ช่วยได้ช่วยเลย
ไป
Need that back.
ด้านหลังไปก็ได้นะ
Got it. Concealment. Blocking vision.
เข้าไซนะจะอยู่ในไซ
Oh, come on.
แต่
ไม่ยาก
Can't use that yet. Can't use that yet. Can't use that yet.
โอ้ย สองนัด
ว่ากูต้องกลับแล้ว
Can't use that Obscuring vision.
ตีมันมึนอยู่แล้ว
Covering it. You will not kill my ally.
ช่วงไหนวะ
Knocking them.
รู้ด้วย
Trinity, you're welcome.
Last player standing.
โอ้ยเออสองตัว อยู่นี่
thirty seconds left.
My ult's ready. Target as concealment.
สองหนึ่งสมมติกำลังจะหมด
Ten seconds left. One enemy remaining. Spike down A. Clutch.
เอ๊สวยจัดอะครับ
หัวใจจะวาย
เก่งมากเก่งมาก
Recovering it.
อุ้ยอื้อหือ
Concealment.
Last player standing.
ไม่น่าเลยเนี่ยไม่ใช่สตาร์การเดียนเหรอวะ
สตาร์วอลกิล
สไตล์มึงเลยนี่หว่า
One enemy remaining.
สไตล์มึงเลยนี่หว่าเนี่ยสอนมานี่
อืมสอนมากับมือเนี่ยกูว่านะ
Pulling them in.
สอนมาเลย
กูคือเด้งกูคิดถึงอมรตลอดเลย
เออไอ้น่ะไอ้เรื่องอย่างเงี้ยกูถึงอมรสิกูรู้สึก
Hey people, come on now.
ใบมะกรูดคือเครื่องต้มยำ
Got to target and start. Blocking vision. Concussing.
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปเลย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้ยโอ้โหกระโดดเข้าหัวกูที่กูไม่อยากพูดเลย
ป่วยแล้ว
Spike down A.
เชอรีนนะหมด
I need a blocking vision.
Last player standing.
โอ้ย
Well divided.
เออได้ได้
เหี้ยเสี่ยวมากโดก็เลยแบบว่าหนูไปเจออะไรกระเบนกระเบนกระเบนทะเลที่ลูกลูกที่กระเบนอะไรอ่ะ
I need a stop. Concealment.
มันตายแน่แต่ว่าใหญ่มาก
มาแล้วพี่หยก
อีควายแล้วรู้ด้วยนะแฟงแฟงแฟง
มาแล้วครับ
Last player standing. One enemy remaining.
แฟงแฟงแฟง
สามตัว
กระโดดมาแล้วกระโดดกระโดดกระโดด เลิศ
Spike down B.
วอลแล้ว อ่ะ เก๋ปะวอลแล้ววะโคตรเลิศอ่ะ
My ult ready. Well divided.
ถ้าถ้าเราไปทะเลกันน่ะยายแฮมสมมติว่าเราไปทะเล เราจะไปเดินที่ไหนเราจะเดินไหมหรือว่าจะไม่เดิน
Spike One enemy remaining.
I have the spike.
เอ้าทำไมแซงไม่ได้วะ มันเข้ามาในสโมองหน่อยเข้ามาในสโมองหน่อย
Last player standing.
คนแบบ I have a zero kill dead lock dead lock
I got money. Anyone need something? Heading to the above.
เสียงไทย you know Thailand style you know
Concealment. Obscuring vision. Enemy spotted B.
อุ้ยไม่คิวไม่คิว
Pulling them in.
ไอโฟนฉันโดนน้ำกันน้
ฝากด้วยที่รัก
Last player standing.
ข้างบนแล้วค่ะบนหัวเธอแล้วค่ะ ไม่มีตรงนั้นไม่มีค่ะ
One enemy remaining.
ใน site ค่ะ ไม่ใช่ใน site หรอ มันไปแล้วนะมันไปถึงตรงนั้นแล้วนะนี่ไง
reload ไม่ได้เลย
Concussing him.
สวย
กูว่าบีป่ะกูซื้อบี
ตั้งแต่บี
thirty seconds left.
ว่าบีเหมือนกัน
Concealment.
โอ้โหเหี้ยหันไหมเด้งอะไรกูเนี่ย
Spike planted. One enemy remaining.
สวย
Last player standing.
ร้อยสิบร้อยสิบ
โอ้โหสวยงามครับ
ทำให้โคตรดีสัตว์
เอออันนี้เราดีกว่าตอนเนี้ย
โซว่ามันไงนี่แล้ว
Well divided.
ยิงเก่งแค่ไหนมึงแพ้ timing นี้แหละ
Switching sides.